เป็นกุศลยิ่ง พระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงพ่อโสภาสมโน ได้นำพาพวกเรากราบบูชาองค์หลวงปู่มั่น ด้วยการสร้างวัด ณ ที่นี่ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เจาะจงองค์หลวงปู่มั่น เราทั้งหลายทั้งใกล้ทั้งไกลได้มีกุศลเจตนาเดินตามพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ได้มาร่วมกัน ได้มีส่วนในการอนุโมทนา ท่านผู้ออกแรงมาก ท่านผู้ออกกำลังมาก เช่นอาจารย์จูม คณะสงฆ์ หรือญาติโยมที่มีกำลังศรัทธาหลัก บุญกุศลไม่โกหกใครหรอกโยม แม้อาตมาจะบอกว่าอาตมาได้มีโอกาสได้พูด ได้บุญมากกว่าคนอื่น มันก็ไม่ใช่ มันไม่ได้อยู่ที่คำพูด มันอยู่ที่การกระทำ แม้จะแอบกระทำมาก็ตาม ไม่เผยหน้าเผยตาไม่ บุญกุศลมันเป็นความเป็นจริง ความเป็นจริงที่เราจะแสดงต่อโลกว่าเราโกหกได้ ว่าเราพูดง่ายๆเรียกว่าทำเอาหน้าเอาตา เข้าใจไหม มันไม่ได้บุญไม่ได้อยู่กับการเอาหน้าเอาตาเด้ อยู่กับสถานะความเป็นจริง ความขวนขวายแม้จะแอบขวนขวายไม่มีใครรู้ก็ตาม นั่นแหละบุญเต็มร้อยเต็มล้านเปอร์เซ็นต์เต็มหัวล้านของคุณแล้วนะ เพราะฉะนั้นบุญอยู่ที่การกระทำ อยู่ที่จิตใจอันงดงาม อยู่ที่ความบากบั่นนะ นี่แหละบุญ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสท่านทั้งหลาย นี่คือโอกาส ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาเราทำ ถ้ากำลังสติปัญญาความสามารถของเรา เราสามารถทำได้ไหม โอ้ยอย่าว่า <laughs> พวกเราอยู่นี่ทุกคนก็ยังไม่มีสามารถ ไม่มีบุญบารมีที่จะสามารถทำได้ ต้องอาศัยบุญบารมีท่านเท่านั้นนะ เมื่อท่านพาเราทำแล้ว เปิดโอกาสทำแล้ว ส่วนไหนที่พอทำได้ หรือว่าใครมีความบากบั่นส่วนไหน อะไรที่จะทำได้ รีบเร่งขวนขวายเอาโลด รีบเร่งขวนขวายเอาโลด เพราะการกระทำของเราในภพนี้ชาตินี้ ถ้าเราทำยวดยิ่ง แม้เพียงวาระหนึ่ง บุญกุศลเหล่านี้จะห่อหุ้มจิตวิญญาณดวงนี้ ให้เสวยสุขทุกภพทุกชาติเป็นต้นไป เป็นแสนกัป เป็น 200,000 กัป โอ้ กัปหนึ่งนี่มันไม่รู้กี่ล้านล้านชาติ ในแต่ละกัปนี่ เพราะฉะนั้น บุญกุศลที่เรามีสภาวะจิตใจตั้งหลักตั้งจิตตั้งใจได้แล้ว เชื่อมั่นว่าอันนี้เป็นบุญ อันนี้เป็นกุศลคุณงามความดี มีครูบาอาจารย์ดึงทั้งดึงทั้งลาก ทั้งเคาะทั้งทุบ อันนี้มันไม่ดีอย่าทำ อันนี้มันดี ท่านก็ป้องกันขวนขวายเรา ทั้งทุบทั้งตีทั้งลากทั้งดึง แล้วภพนี้ชาตินี้ถ้าเราไม่ทำไม่ขวนขวาย เราจะไปขวนขวายในภพไหนชาติไหน ท่านทั้งหลาย ถ้าเราประมาทล่ะ ประมาทก็ไปเกิดเป็นเปรตเป็นผี ประมาทก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วตอนไหนมันจะเวียนมาได้อัตภาพมนุษย์เหมือนอย่างตอนนี้อีก สัตว์เดรัจฉานมันฟังธรรมรู้เรื่องไหมล่ะ แสนตัวมีสักตัวหนึ่งที่ฟังธรรมรู้เรื่อง เช่นมันไปอยู่กับเจ้านายดีเป็นต้น เจ้านายพาทำบุญตักบาตรเป็นต้น โอ้เอาแบบนั้นบ่ เนี่ยตอนนี้รู้เรื่องแล้ว รู้ความแล้ว เหลือแต่ว่าความบากบั่นความเพียรพยายามของเรา เราจะตักตวงแค่ไหน เราจะทำแค่ไหนอย่างไรแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นอยู่ที่โอกาสของเราท่านทั้งหลาย ไม่ว่าพระเจ้าพระสงฆ์ ขอให้ท่านทั้งหลายจงทราบเถิดว่าบุญกุศลไม่ได้อยู่ที่ คนพูดคนนั่นคนนี่ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ ไม่ได้เกี่ยวเลย อยู่ที่การกระทำของท่านทั้งหลายนะอยู่ที่การกระทำของแต่ละท่านแต่ละองค์เอง ท่านขวนขวายท่านทำของท่านเต็มที่โอ้ยไม่ต้องห่วงครับนะบุญไม่ออกตอนนี้ ไม่เกินภพหน้าชาติหน้าเป็นต้นไปหรอกมันออกแน่นอนนะต้นไม้ บางต้นบางอย่างผักบุ้งปลูก7 วันมันก็ออกยอดทอดยอดต่อก็ใช่แล้วผักบุ้งเนาะ แต่ผักบุ้งมันกินได้นานไหมล่ะ มันพอร่ำรวยย้อนไหมถ้าจะพอร่ำรวยย้อนมันก็ต้องปลูกเป็นไร่เป็น10 ไร่20 ไร่นู่นแล้วเนาะปลูกผักบุ้งต้นสองต้นมันจะร่ำรวยได้ยังไง มันก็ไม่เหมือนปลูกมะพร้าวมันก็ไม่เหมือนปลูกต้นสักหรอกเนาะเห็นไหมล่ะบุญกุศลก็เหมือนกันเห็นไหม ผู้ที่ท่านขวนขวายเต็มที่เหมือนกับเมื่อวานเห็นคุณโยมหลายท่านผู้เฒ่าผู้แก่สวแล้วก็ ท่านก็ไม่ค่อยดีมาแล้วนู่นก็ปีนไปถึงหลวงปู่พรหมนู่นน่ะเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าคนใจบุญแท้มาแล้วก็เอาให้มันถึงอุตสาห์อุสุมอุตสาห์กระเสือกกระสนมาจนถึงจนนี้แล้ว อันไหนที่มันไม่พอจะเป็นจะตายมันพูดง่ายคือมันบอกพอตายย้อนเราก็ไปบินขึ้นไปปืนขึ้นไปนะให้มันได้สมอกสมใจตนเองว่ากระเสือกกระสนดิ้นรนมาแล้วนะ อย่ามีแต่เหตุผลมาโอ้ยไม่ไหวหรอกจะนะโอ้ยมันก็ไม่ไหวตลอดแล้วถ้าจิตมันขวางว่าไม่ไหวแล้วมันก็ไม่ไหว จนตายมันก็ไม่ไหวตายแล้วเกิดอีกร้อยภพร้อยชาติมันก็ไม่ไหว แต่ถ้ามึงบอกว่าไหวเว้ยวันนี้มันต้องไหวเว้ยถ้าไม่ไหวก็ตายตรงนี้ให้พระท่านเผาให้โลดลองดูแม่ใน100 คนนี่เอามันจะมีสักคนที่ตายจริงๆเนี่ยเอา มันก็ไม่ตายจริงๆหรอกนะ มันตายเพราะกิเลสนี่แหละ เพราะฉะนั้นเอาท่านทั้งหลายอาตมาก็ได้จะให้กำลังใจแล้วมีโอกาสโอกาสมันไม่เหมือนกันเด้โอกาสไม่เหมือนกันเลยแต่ละท่านแต่ละคนเพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสแล้ว โดยเฉพาะท่านที่อุตส่าห์ตั้งใจมาถึงแล้วนี่แหละนี่นะส่วนผู้ที่เขามาไม่ถึงก็ไม่ว่าเขาละนะก็จะว่าเป็นบุญเป็นกุศลของแต่ละท่านแต่ละคนไปเราท่านทั้งหลายก็เสือกกระสนมาจนถึงแล้วอันไหนที่มันจะได้มากยิ่งกว่านั้นก็ทำให้มันได้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วนะก่อนตาย ตายแล้วก็นั่งเสวยสุขเอเตอร์อาตาอยู่โอ้ยเป็นเทพบุตรเทพธิดาเสวยสุขมันยิ้มจนฟันร่วงผมเป็นยังนะ แม้มาเกิดอีกก็ไม่ทุกข์ไม่กรรมลำบากเพราะว่า เสบียง ฐานของบุญกุศลได้ทำเอาไว้แล้วเนาะ ความทุกข์ลำบากในบุญกุศลที่ตนเองทำในภพนี้ชาตินี้ทำไว้แล้วนะ ทำไว้แล้ว มันจะไปไหนวะนี่ มันก็เสวยสุข มันก็เกิดขึ้นตัว ปลูกมะพร้าวแล้ว ตั้งใจดูแลรักษา โอ้ย ลำบากแค่ไหนก็ดูแลรักษา ไม่ให้มันตาย พยายามให้มันงาม มันไม่ มันก็ 5 ปี 7 ปี 10 ปีอย่างมาก มันก็ต้องออกลูกตัว มันจะไม่ออกลูกได้ยังไง ฉันใดก็ฉันนั้นล่ะ การทำบุญทำกุศลเรา บุญบารมีเก่าเรามันไม่ได้มากเนาะ เราก็มาสร้างแต่ของใหม่ ว่าทำไปก็เหมือนกับทิ้งก้อนหินลงแม่น้ำ โอ้ย มันไม่เห็นหลักเห็นเกณฑ์ ไม่เห็นเลย เพิ่นว่า เฮ้ย ไม่ต้องห่วง ทิ้งไปทิ้งมา เห็นไหม เขาถมทะเลสร้างเมืองยังได้เลย นับประสาอะไร บุญกุศลก็เหมือนกันแหละนะ อย่าเพิ่งไปน้อยเนื้อต่ำใจ ถ้าหากว่ามันไม่มีจริง พุทธเจ้าไม่สอนพวกเราหรอกนะ สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ ถ้าทำแล้วไม่ได้สมเจตนารมณ์ ไม่ได้สมปรารถนา ก็จงสอนตนเองว่าพุทธเจ้าไม่โกหกเราหรอก ครูบาอาจารย์ไม่โกหกเราหรอกนะ อย่าให้กิเลสมาโกหกเราได้ ทำไปทำมาตักบาตร โอ้ย เดือนนี้ พรรษานี้โยมตักบาตรทุกวันเลยท่าน โยมไม่เคยโชคดีเลย โยมไม่เคยได้นั่นได้นี่เลย โอ้ย คนนั้นเขาไม่เคยตักบาตร เขาถูกลอตเตอรี่ เขาถูกนั่นถูกนี่ เอ้า บุญเก่าของเขาทำมาบางอย่างหลายเลยเนาะ เจ้าของบุญเก่าก็ไม่มี บุญใหม่ก็เพิ่งมาสร้าง แล้วก็มาโวยวายว่า โอ้ย นี่เขาเรียกว่าให้กิเลสต้มตุ๋นตนเอง อย่าให้กิเลสต้มตุ๋นตนเอง พุทธเจ้าไม่เคยโกหกเราหรอกนะ ครูบาอาจารย์พระอรหันตเจ้าทั้งหลาย ถ้าหากว่า ถ้าอย่างนั้นท่านก็สอนผิดสิ เท่านั้น ทำบุญย่อมได้บุญ ทำบาปย่อมได้บาป เพราะฉะนั้น แต่ว่ามันยังไม่ออกดอกออกผลเฉยๆ เราปลูกต้นไม้ไว้นี่ จงดูแลรักษา จงหมั่นใคร่ครวญทำมันไปเรื่อยๆ นะ ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐันติ ปาณินัง บุญเป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์ในปรโลก บุญเป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์ในปรโลก ถ้าเรามีบุญมีกุศลแล้ว โอ้ย เวลาเราจะตกทุกข์ได้ยาก หรือเวลาเราจะตกต่ำ หรือเวลาเราจะผิดพลาดนี่ มีสิ่งแปลกๆ มาดึงมาลากเราหรอกนะ มีสิ่งแปลกๆ มาดึงมาลาก เห็นไหม พระองคุลิมาล ถ้าไม่เพราะบุญเก่า พุทธเจ้าก็มาช่วยไม่ทัน จะบอกให้ ท่านก็ต้องฆ่าแม่ของตนเอง เพราะฉะนั้นมันต้องมีบุญเก่าเด้ บุญที่เราท่านทั้งหลายทำนี่ บุญเก่าเราไม่รู้แหละ แต่ที่แน่ๆ ก็สเปะสปะ ชีวิตได้อย่างนี้ แสดงว่าบุญเก่ามันไม่ได้มากมายก่ายกองอะไร ถ้าบุญเก่ามากมายก่ายกองมันต้องแปลกตั้งแต่อัศจรรย์ตั้งแต่ตอนเกิดแล้ว เกิดบนกองเงินกองทอง เกิดมาแล้วมีสติปัญญาดีเลิศ เกิดมาแล้วสวยงาม โอ้ย เดินไปที่ไหนนี่เขามอง โอ้ นางงามจักรยานมาแล้ว พุ้นน่ะ มันต้องอย่างนั้น อำนาจของทานศีลภาวนา ถ้าทำมาเยอะแล้วมันเป็นอย่างนั้นเด้ แต่อันนี้ โอ้ย สเปะสปะ เพราะฉะนั้นสเปะสปะเราก็ได้มาอย่างสเปะสปะ นี่แหละตามกำลังบุญวาสนาของเราที่ทำมาแต่ก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อบุญเก่าอย่างนี้ ก็ทำในตอนนี้ พอตายปุ๊บ ก็อันนี้เราเป็นปุพเพกตปุญญตาของพวกเราแหละ ปุพเพกตปุญญตา คือบุญกระทำไว้ในกาลก่อน ก่อนจะอะไร ก่อนจะเป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นมันยังไม่ได้เป็นนู่นเป็นนี่ ก็เลยต้องทำตอนนี้ พอตายปุ๊บก็สิ่งนั้นทั้งหลายทำนี่แหละ มันจะเป็นปุพเพกตปุญญาตาของจิตวิญญาณดวงนี้นะ มันจะไปไสบัด เสวยไปทั่วบัด ผลบุญนะ เอาละ หิวข้าวแล้วบัด พระมันจะหิวข้าว มาไปหิวกัน เอา รับพรเด้อ บัดนี้รับพร <clears throat> ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อัคคัตโต เว ปะสันนานัง
อัคคัง ธัมมัง วิชานะตัง อัคเค พุทเท ปะสันนานัง ทักขิเณยเย อนุตตะเร อัคเค ธัมเม ปะสันนานัง วีระคูปะสะเม สุเข อัคเค สังเฆ ปะสันนานัง ปุญญักเขตเต อนุตตะเร อัคคัสมิง ทานัง ทะทะตัง อัคคัง ปุญญัง ปะวัฑฒะติ อัคคัง อายุ จะ วัณโณ จะ ยะโส กิตติ สุขัง พะลัง อัคคัสสะ ทาทะ เมธาวี อัคคะธัมมา สะมาหิโต เทวะปุตโต มะนุสโส วา อัคคัปปัตโต ปะโมทะตีติ
ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ